โอ้ปลาตองครับปลาตองพี่น้อง ตองใหญ่ครับผม ตองตัวใหญ่แล้วครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวรองเก่าพี่น้อง พามาเบิ่งการลงปลานะครับทาง วังน้ำรินนะครับน้องนี่เป็นของ สามตำบลนะครับร่วมกันบ้านคำไหลบ้านหนองบักแซวกับบ้านกุดข่าครับมื้อนี้ครับ นี่คนก็มาหลายนะครับบัตรหกสิบบาทพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งนะครับค่าบัตรหกสิบบาทเมื่อนะครับบ่มีสลุงใหญ่มื้อนี้ครับวันนี้วัน วันที่ยี่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างไรครับ มันอาจจะมีเสียงเพลงนะพี่น้อง เดี๋ยวผมหาอย่างเบิ่งเลาะเบิ่งยังหน่อย ปีนี้น้ำแน่นก็ทุกปีครับ นี่เป็นนาเขื่อน นี่อ้อนะครับร้านนี้อ้อ เส้นนาเก่านาเดิมมาน้อง อ่ะสวัสดีครับ โอ้น่าเพิ่มพลังไหม สวัสดีครับ
เอามาลงสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องเขากำลังทยอยเริ่มลงพี่น้องครับ เนี่ยสามโมงกว่า อ่าเซียนสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องมาเหี่ยวมา ได้ป่ะมัน อืม ครับ อ๋อมื้อนี้ก็มาคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ เซียนดอกคูณครับ มันเอา ให้ได้เวลาแล้วกันเนาะพ่อแม่น้องเขาก็ลงไปเตรียมตัวกันแล้วครับ
นะครับถ้าได้ยินเสียงประทัดแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
มื้อนี้
ลงได้นะครับ
อุ่นหนาฝาคั่งแห้งครับมื้อนี้ครับ คนนี่เตรียมน้องครับ ความยาวน้องก็จะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเมตรนะครับขึ้นไปเทิงอีกเนาะครับพี่น้องเนาะทางบนก็เตรียมเฮือนครับ ครับผมเองจะมาถ่ายทาง ฝ่ายนะครับ
อยู่สองนาทีเอา
เอาเริ่มแล้วครับพี่น้องครับเอามาลุ้นกันครับมื้อนี้ เอา โอ้หลังนี่ปัดตองเขาได้ไหมน้องเนี่ย ปลาหน่อย นี่ครับแล้ว โอ้หลังบุญกับหมานครับพี่น้อง บานแรก บานแรกเลยปัดตองหลายหลังนะครับพี่น้อง ตองครับกำลังหมุนกำลังตักครับ ทั้งป่านนางครับทั้งป่านนางทั้งป่าตองครับหลังนี้ครับหลัง ได้แล้วครับหลังนี้มาแล้วมาหลังหลังนี่ มาอีกรอบนึงเลยครับ โอ้ป่านนางครับตัวงามๆครับพี่น้องครับ โอ้ย เสียงดอกคูณครับเสียงดอกคูณ โอ้นี่ก็หมานครับ ใกล้ๆแล้วครับพี่น้องครับใกล้ๆป่านางครับ ป่านางตัวงามแม่งครับ โอ้นี่ครับเมียยางงามเลยครับป่านาง ป่าแล้วก็แพงนะครับเนี่ย โอ้ป่าหลังหลังคุณเขาดีครับหลังคุณครับ เนี่ยได้ครับ โอ้ปะตองครับปะตองครับ ของไงครับผม ของตัวไง โอ้ โอ้ตัวใหญ่ก็มูครับเทียนครับ อุ้ม แค่ตังหน่อยคนเนาะ เออ พอดีไกลๆแล้วครับ ปลาข้าวท่านเห็นนะครับน้องโอ้เรียบร้อยครับ หางนี่เวียดแนวตักเลยพี่น้อง โอ้อีกตัวนึงครับพี่น้อง อยู่วะอยู่วะ มาอยู่ซ้ำตัวนั้นโอ้หลุดแล้วตัวนั้น ตัวใหญ่ตัวนึงหลุดแล้วครับพี่น้อง
กดดันครับกดดัน
<laughs> โอ้พูดว่า หลายหลายหลังนะพี่น้องท้ายหลังไหน <laughs> น่ะโอ้ ในห้องท้องแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ได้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 ปลาข้าวกัน <laughs> โอ้เหมือนมันหลังคุณครับเจ๊เกี้ยวอีกแล้วครับหลังโอ้ย น้องปลาตองน้องปลาข้าวครับปลาข้าวครับนะครับ ทางนั้นได้ปลาข้าวแล้วเนาะ โอ้ยังสวยกับปลาข้าวครับ ปลาข้าวปลาตองนี่ไรครับพ่อน้อง นี่ครับนี่ปลาน้อยครับ เต็มอัญญะครับ อาจจะมีเสียงเพลงนะครับพ่อน้อง เสียงเพลงดังแห้งครับ ครับแม่เรามาสะดุ้งสะดุ้งตะฟังครับได้ปลา ได้ปลาตองใหญ่ครับสะดุ้งฟัง ในห้องท้องแล้วสบายแล้วบัดนี้ โอ้ใหญ่นะครับ พวกนี้ปรากฏตัวงามเลยมั้งเนี่ย โอ้ ยังไงหายเลยมั้ง นี่แต่ต้มสมแซ่บแท้ เอาแม่เอาแม่เพื่อนเอาปลากดเลยได้เนี่ยนะ เออ ปลาทั้งปลากดปลาเสี่ยมปลานั่ง โอ้ทั้งหมดโอ้อย่างน้อย ได้แต่ปลาขาวใหญ่ โอ้ปลายังครับ ข้าวบ่ ปลาข้าวครับปลาข้าว ตัวนั้น ปลาข้าวครับปลาข้าวครับ
เอามาอยู่
อ่ามาดีครับมาดีครับ
ประตูห้าเด็ปลาข้าวสองตัว
เจ้โอ้หมันเนี่ย
พุ่นนั่นบ่แง่งไป
เอ๊ะ
เนี่ยพุ่นพุ่น
อืมเอาละ
เนี่ยตาเข็ดสันโพด
แล้วตักบ่ฮอดบ่ โอ้ปลาข้าวใหญ่ครับปลาข้าวใหญ่ครับตัวนี้ครับ โอ้ โอ้ใกล้ๆนะครับพ่อร่างโอ้ เอา ใกล้ๆเลยแบบนี้
สะดุ้งขึ้น
โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว มาอยู่แล้วครับหลังนี่วู้ อีเสียดหลังได้บ่เนี่ยโอ้หลังพุ่นมาท่านตักได้ครับ อีกตัวนึงครับปลาข้าวไง สีกสะดุ้งไปแล้วพ่อร่าง โอ้หลังไปจะตักหนักอะ ตักบ่ท่านใดอยู่ครับทางบน น้องปลาข้าวน้องปลาตองครับน้องนี่ครับ เอามาท่านน่ะอันนี้ได้อยู่แล้วพี่น้องมันมันติดสะดุ้งบ่ โอ้ปลาข้าวมันปลาข้าวแย้นไม่ได้อยู่หัวหนองนะครับนี่มันมาอยู่ช่วง ยับไม่ยังน้อยนี่พี่น้อง โอ้ยังรอลุ้นปลาข้าวอีกตัวนึงครับ พุ่นไอ้บุญแล้วไอ้ยังกับปลาตองไป เอาครับนี่โอ้ใส่เวลาด่วนเติบว่าตัวจิต ได้แล้วมั้ง เอาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งตัวครับปลาขาวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับเมื่อกี้ปลาขาวใหญ่สิเอาเอาเอา ไปบุญแล้วครับปลาขาวอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้หลายตัวครับปลาขาว มีซูมยังไง เรียบร้อยตัวนี้ไม่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าก็ถือว่า ใหญ่อยู่ครับ มีทั่วหนองครับป่านมีทั่วหนองมาแล้ว หนองมันสียาวนะพี่น้องหนองมันยาวไปไปมองหมด ครับสองตัวพี่น้อง ปลาตองครับ
ทีเดียวสองตัว
เอาที่เราสองตัวแล้วครับยังไงครับ
ไปเนี่ย ไปเอานั่นมา ไปหาสะดุ้งมาตึกบัดนี้
โอ้ เสียงงูทั้งไหนอีกพี่น้อง นี่ยังอ่ะ งูปลาข้าวงูปลาขาวหน่อย เรียบร้อยครับ เอาอีกแล้วครับ ปลาข้าวป่ะ
ป้าดมันได้ปลาเข้า
ข้าวครับพี่น้องปลาตองปลาตองใหญ่ครับ โอ้ค้างไอ้ค้างกันครับสะดุ้งรังนี้ครับ เอ้ามันไปใส่ระเบิดตอง มันตักไปหรือเปล่าผมเดี๋ยวพอเห็น เดี๋ยวพอท่าน โอ้เบิ่งเหียดังนี้ครับเต็มมายาเลยป่า <laughs> เอา
อย่าไปใกล้เด้อปลากระแห้งเด้อน่ะ
อืม
โอ้ยบักลาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูก
โอ้ยปากกางแย่งอะไรขนาดเราปากกางแย่ง
เว้ยปลาปลากระแห้ง
ปากแย่งปากมือเด้อ อันนี้เอาปลาข้าวเอาปลาขาว เออ เฮ้ย ปลาข้าว ปลาข้าวครับไปนะครับ เรียกได้ปลาตองไปได้ปลาข้าวของแท้ครับพ่อน้อง โอ้มาที่รังนี่ครับ เรียบร้อยทักง่ายขนาด มาปลาข้าวปลาตองครับรังนี้ครับพ่อน้อง หนองปลาธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เขามีการปล่อยปลาเลี้ยงปลาแล้วกันว่าเป็น จุดอนุรักษ์พันธุ์ป่าของสามตำบลพ่อน้องครับ เบื้องปลาข้าวครับพ่อน้อง ทางเนี้ยทางยางมันจะจะกิ้งตกอยู่โอ้ปลาตองไงตัวนี้ ปลาตองไงก็มันปลาข้าวปลาตองไง เดี๋ยวห้องทองโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อีเดียวตัวที่สองที่บริเวณครับ
ปีสองปัญหาพอฟังนะครับเนาะ
มาอีกรอบสองป้าดวันนี้ราคาก็เก่าอีกครับ
พี่น้องเอากันมา เออถ้าบุญการกุศลโยลงพระป่าการกุศล
ปวดบ้วยหรือ
ตัวร้ายมาหนารักษานะครับเนาะ
แม่
ท่านก็ติดตามดีนะครับ
โอ้
แล้วก็ ลงปากการกุศล
รับรองเต็มกระมังแน่นอนยังไง
คนคนโตเฮาขอบัตรคนเฮา
นี่ไง ปาด
ส่วนนี้แค่บัตรลูกค้านะครับ
พืดพืดพืด
เตรียมด้วยน้ำใจ
โอ้ยสิได้ละอันจอมมันอยู่ไสล่ะปูเบิ่งแน่น่ะ
ร่วมด้วยน้ำใจร่วมด้วยการกุศลนะครับเนาะ ทางคนว่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
ปาดหลายกันดีครับน้อง
ขอให้พอได้ลงว่าซั่น
พ่อเล็กตาบ่อยู่บ่มีคนปลด
ปวดโพ่
เพิ่น
ซอยเลย
เพิ่นว่า ได้ปลาขาวก็เอาขอให้พอได้ลงว่าซั่นเพิ่นว่า
วานผู้หนึ่งปลดสี่คนครับ
เดี๋ยวจะไป ยกเขาแค่ปลาก่อน เดี๋ยวแค่ปลาก่อนแล้วก็ลงปลาก็ได้
อยู่
เออ
ไอ้ปลาข้าวครับพี่น้องปลาข้าวครับไม่แล้วพี่น้อง
เขาท้องพอนี่ท้องปลาตองนี่นั่นออกขึ้นมาได้นั่น เออเบิ่งกัน
ปลาข้าวไม่แล้ว
เป็นได้เท่าไหร่นะแสดงแสดง
เรียบร้อยครับโอ
มาแล้วครับมาแล้ว
้
อ่าอ่าอ่า
ข้าวใหญ่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ดีใจน้ำ ดีใจน้ำเด้อทีมงานเฮาเออเพื่อนทั้งหลายแหละนะครับ
ยอดสุดยอด สุดยอดเลยครับน้องนี่ครับ
อ่าเป็นว่าจังซี่ลงน้ำเด้อน้ำนี่ทักป่าน้องนั่นว่าซั่น
นี่ปลาเหี้ยครับพี่น้อง
เอานี้มาวัด
นี่แหละปลาเหี้ยมันขึ้นมาหลายๆแล้ว
เออเพิ่นว่าน้องมันเป็นไงนี่สุดยอด แหม่เพราะว่าอย่าง เอาจะไปจะ
มาทาง เบื้องทางหางครับผม ทางหางทางหัวโค้ง มีปากใหญ่มาครับทางนี้ ได้ปลาใหญ่แม่ทั้งเนี่ย เนี่ย มาทางช่วงกลางครับน้อง ปลาครับ โอ้ ปลา ตองล้วนๆเลยตัวนี้ ปลา
มันตัวนี้เนาะ
โคตรโคตรเลยครับ อันนี้เป็นซื้อมาบ่เขาอย่างไหน ซื้อมาบ่ครับอย่างอย่างไหน เออ เออ เป็นซื้อมาเลยทั้งซื้อทั้งตึกหมดละ ปลาปลาตองล้วนๆเนาะ อ่ะครับมาเบิ่งปลาไปแล้วมั้งนึง
นี่ตายไอ้สักวัน
อ๋อ งวดเดียวเต็มแหครับพ่อน้อง ปลาตองน้ำมันปลาข้าวพ่อน้อง สองตัวเลยตัวนี้
สองตัวเลยครับ
โอ้ โอ้ปลากดนี่ตัวงามแล้วปลากดเนาะ
ครับ ตัวงาม
เหลืองไอ้ให้เลยปลากด
หมูกี่วัน
อืม
ที่ออกกัน
ถ่ายคุณโกนะครับ <laughs> โอ้อายุมันได้ปัดข้าวอยู่ ปัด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  ข้าวครับเมื่อกี้ข้าวสะดุ้งสีกไปอีกแล้วครับ ยังมีรุ่นอยู่ยังมีรุ่นอยู่ ขาดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ขาดหลังที่สองอีกแล้วครับ <laughs> เออ ยังมีรุ่นครับยังมีรุ่นโอ้พูดเขาแล้วครับ เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้ว โอ้โห ปลาตองตัวนี้มันปลาข้าวใช่ไหมนี่
ปลาตองปลาตอง
ตัวที่มันขาดหรือบ่เฮ้ยตัวคนละตัวบ่
ออกจากหันละ
อืม อืมอืม
ไม่จะไปกำหัวไม่กำหางมัน
อืม
เป๊ะๆเลยครับ
เออเออเออ เรียบร้อยครับ
เอามือสองมือสองออกจาก
มาสรุปปลาบ่เนาะ
โอ้ย พ่อแม่ง คุบก่อนบ่ ให้มันอันเศร้าดินสักคนในถึงตัวนี้
โอ้โหครับ
สามสิบสามสิบก็สี่สิบ สามสิบก็สี่สิบเจ็ดสิบ ว่ามีเงินทอนเลยแม่ หามันครบนะ
ปลาโดหนึ่งตัวครับเอาปลาไงปลาเยี่ยมโอ้มัน ปลาตอง
ตวงร้อยหนึงปะตองร้อยหนึง
เออ
แต่ปะนางขาย
สิขายร่วมกันเลยนี่แต่ว่าอันนี้ปรากฏเอาไว้นะ
ขายร่วมไหมแน่ปะนาง
เออเพราะว่าคนสั่งปรากฏไว้ เนี่ยร่วมกันมั้นี่
ปลากดใหญ่
โอ้สิปักมือกู
เฮ้ยปากมืออยู่ <laughs> เออ
ปลาอันปลาอัน
บรรยากาศ
นางขาย
ขายปลาครับผม
อุ้ยปลา
ได้นี่นะดี
สามสิบบาท
ใช่ป่ะกันเนี่ย
นี่นี่เจ็ดสิบอันนี้สามสิบอันนี้
เออโอ้อันนี้สามสิบ
มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะบ่ได้ซื้อ
ครับ <laughs> สบายแล้วไม่ต้องลงน้ำก็ยังมู
ปลาข้าวบ่ได้สิเอาเนาะนี่ปลาข้าวนี่ ปลาข้าวกับมีนี่จ้า
ข้าวก็มี
มีปลาขาวครับพี่น้อง
แม่ยับไปอีกได้บ่ มัน มันสิตกห้อง
โอ้
เอาจะเอา
ตวง
แม่แม่เอาปลาตองบ่
เอาปลาตอง ปลานางโลเท่าไหร่
ปลาหน้าโลสาม
หมดแล้วครับ
นี่ปลาข้าวพ่อ
มันบ่แม่นปลานางธรรมดาเด่น
ปลานา
มันเป็นบรรณายังไง
นั่งโคนั่งโค ให้บายเนี่ยปลาเข้า
พอซี่ไปได้เลย
ผมซึบลึบเลย โอ้เจ้านี้ได้หลายครับทั้งปลานั่งปลาข้าวปลาตองพ่อพี่น้อง
นี่แหละปลาตองไม่แม่นี่นะนี่
เจ้าของมัน
นี่นี่ไม่อยู่นี่
ไงบ่
นี่ดิ
เสียใส่ถุงให้ ก็นี่จักบาท
สั่งเบิ่งสั่งเบิ่ง
สั่งเบิ้งค่ะเดี๋ยว
ผมซึบลึบ โอ้ลงน้ำซะ <laughs> นั่งสวมงามไม่บ่น้อง
โอ้โลสามร้อยค่ะ
โลสามร้อยปลานาง
สามร้อย
ต้องโลสามร้อย
โลสามร้อยละแม่
มีหลายหลายตัวอยู่
ยังตัวนึงยังว่าได้สั่ง
มันโตไงมันโต
โอ้บ่ได้เอาผู้ใดเอาขึ้นมาผู้ใดท่านกับท่านนะครับนะพ่อพี่น้อง ผู้ใดท่านกับท่าน ปลาตองปลาข้าวปลาเจียมปลานางบ่ ขายดีขนาดครับ
คนขายร่วมเลยค่ะ
ปีนี้ปลาสิบ่หลายทำสุปีมใดครับพี่น้อง
เอามา
แยกปลาตัวใหญ่ออกครับ
โอ้ได้หลายเลยครับ
โอ้ไปหลายอยู่ขายแล้ว
เออขายไปแล้วเนี่ย
ปลาตองหกโลเหรอ
ปลา
ปลาปลาข้าวโลนึง
ขายไปแล้วนะครับยังเต็มเลย
จ้า
เปิดเปิด
พัดปลาก่อน
อืม ผู้เป็นหมานครับผู้เป็นหมาน โอ้นี่ได้หลายกันครับเนาะ มีสุปปลาตัวนี้ปลาโดปลาตองปลาข้าว อันอันอันนี้ยังคืออายะอยู่ เอออย่างเงี้ยปนเนียนบ่ โอ้ เออ มันมันมันอยู่กันเลยครับ อุ้ยจุยจุยจุยมาเบิ่งปากก็จะครับเลาะเบิ่งปากนี่เลยบ่เนาะ เบิ่งปลาเบิ่งปลา โอ้
แหไหมแหไหม
เครื่องยางรถพร้อม
แหมันแหมัน
อ่าพี่น้อง เบิ่ง แหแหแหด่างเดียวจะคนนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนเบิ่งนี่ <laughs>
แหไหม
เออ
ไม่ได้นะท่านน่ะปลดแล้วอยู่หุ่น แหไหมแหมัน